วันนี้เราแวะมาที่หาดไม้ขาวค่ะ เพื่อมาดูเครื่องบินขึ้นนะคะ ที่ใกล้ชิดที่สุดในจังหวัดภูเก็ต เครื่องบินมาแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่รู้เทคนิคการถ่ายค่ะ ก็เลยถ่ายไม่ติด ไปเร็วมาก ไม่ทันแล้ว นี่เป็นบรรยากาศ
Plane's gonna fly this way.
พระอาทิตย์ตกที่หาดไม้ขาวนะคะ หลังจากที่เรารอดูเครื่องบินขึ้นเสร็จแล้ว เราก็อยู่ตรงนี้กันสักพักค่ะ ถ่ายรูป เก็บบรรยากาศสวยๆ ในตอนเย็นที่หาดไม้ขาวกัน ก็สนุกสนานดีค่ะ ถ่ายกว่าจะได้แต่ละเทค สวยมากค่ะ สีแดงเพลิงจ้ะ ก็สนุกสนานกัน ถ่ายรูปกันสองคน ก่อนที่เราจะกลับไปที่สนามกอล์ฟอีกครั้งหนึ่งค่ะ น่าเที่ยวมาก